ดวงดีวาไรตี้
มาค่ะมาค่ะมาค่ะย้ำเลยนะคะว่าต้องมาใครอยากรวยใครอยากเฮงต้องมาอยู่ที่นี่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนี่คือกติกาถ้ายิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งแบ่งปันมากคุณจะเฮงมากค่ะเพราะวันนี้แกจะมาบอกเคล็ดลับดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆที่ท่านต้องเคารพบูชาจะนำพาความเฮงความรวยความปังปุริเย่มาให้คุณพลาดไม่ได้เลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะแก้วแนะนำมันอาจจะเป็นกระแสก็ได้ที่หลายๆคนแนะนำให้บูชานะคะแต่สำหรับแก้วแก้วบอกเลยว่าเราต้องไม่พลาดสิ่งแรกเลยนะคะองค์พญานาคราชนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์จุลินนาคราชหรือองค์ศรีสัตตนาคราชในช่วงนี้นะคะสององค์นี้จะพลังเยอะมากใครที่นับถือตระกูลพญานาคลองบูชาสององค์นี้เป็นต้นในกรณีที่ไม่สะดวกไปนครพนมหรือไม่ไปไปที่ตามแบบที่มีรูปปั้นท่านนะเพียงแค่คุณจุดธูปสิบหกดอกนะคะหันหน้าไปที่ตะวันออกแล้วก็ถ้าเตรียมดอกมะลิได้นะมะลิสดนะไม่ต้องร้อยนะมะลิสดๆอ่ะ หยิบมาถวายสัก สี่ห้า ดอกหรือสิบหกดอกเป็นต้นไปนะคะอธิษฐานขอพรองค์พญานาคราชได้เลยแล้วถ้าบอกกล่าวชื่อนามสกุลสิ่งที่ปรารถนาข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ ต้องการความหวังให้มีโชคมีลาภมีการเงินที่ดีขอให้ท่านเมตตาโปรดประทานพรให้ลูกด้วยขอให้ลูกมีโชคมีลาภเท่านั้นเท่านี้ระบุไปถ้ามีหรือสมหวัง ในสามวันเจ็ดวันลูกจะนำไข่ไข่สดนะกี่ฟองถวายท่านพร้อมน้ำดื่มถวายท่านบอกไปแค่นี้ค่ะรับรองคุณเฮงนะคะนี่คือเคล็ดลับลองเสริมดวงกันดูรับรองคุณจะเฮงแน่นอนค่ะบ๊ายบายค่ะ